สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Brownrich Channel เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแนะแนวทางการเล่นค้างคาวสายก๊อปในแบบของผมนะฮะ อันดับแรกครับผมจะมาอธิบาย skill ที่อัพก่อนนะฮะ ก็คือเราจะเริ่มมันที่สาย basic นะฮะ ก็คืออัพตีหนึ่งครั้งนั่นเอง ในการตี combo เนี่ยเพื่อเป็นทางผ่านนะฮะ แล้วก็อัพท่าชาร์จ ดินไลท์เนี่ยจนเต็มนั่นเอง เพราะว่าค้างคาวสายเนี้ยจะเน้นท่าชาร์จเป็นอีกหนึ่ง damage หลักเลยก็ว่าได้ฮะ ต่อไปนะฮะ ดินมานาฮะ อัพหนึ่งครั้งเพื่อเป็นทางผ่าน ให้ได้เอ่อ status plus เต็มกับ Mass Cast เต็มนั่นเอง ต่อมานะฮะ อธิบาย skill ของ Mass Cast เนี่ย Mass Cast นะฮะ จะค้างคาวนะฮะ จะไล่เวทหนึ่งครั้งใส่ตัวเองนะฮะ หลังจากนั้นจะทำให้การไล่เวทสองครั้งถัดไปเนี่ย เป็นการไล่เวทหมู่ใส่เป้าหมายในระยะเอ่อสิบแปด เมตรนั่นเอง โดยจะ max สูงสุดอยู่ที่ หก unit นะฮะ ต่อมานะฮะ status plus ฮะ เมื่ออัพหนึ่งครั้งนะฮะ จะบวก all status สองให้นั่นเอง ถ้าอัพแปดครั้งก็คือบวกทุก status อย่างละแปดนั่นเองฮะ ต่อไปฮะ อธิบายเศษเหลือๆของสาย A นะฮะที่เราลงไว้ก็คือ Phantom Bane นะฮะ เราจะลงไว้เพื่อเป็นทางผ่านเท่านั้นนะฮะ ต่อมาฮะ Shadow Crest ฮะ เป็นการที่ค้างคาวจะใช้ skill นี้เพื่อทำความเสียหายใส่ฝ่ายตรงข้ามทันทีนะฮะ ไม่มีการไล่ ที่อัพ skill นี้เต็มเพราะว่าผมต้องการสาย C ของมันนั่นเอง แล้วก็ skill นี้เป็นอีกหนึ่ง skill ต่อที่ดีมากฮะ เพราะสามารถกดตอนที่เราเอ่อดูดใช้ท่าชาร์จเนี่ย Dream Light เนี่ยเราก็สามารถกดท่านี้ตอดเพิ่มความเสียหายไปได้ด้วยนั่นเอง Dissolute นะฮะ เป็นการลบสถานะทางบวกที่มีเลเวลต่ำกว่า ห้า ลงไปนะฮะ ของเป้าหมายก็คือถ้าสมมุติได้ best แกะอย่างเงี้ยครับ best ของแกะเนี่ย ที่มีแค่ขั้นสี่หรือวาน buff ชาให้แต่เป็นขั้นสี่ไม่มีสายสี่ก็จะถูกลบออกไปทันทีฮะ Corruption ครับเป็นการไล่คำสาปติดใส่ตัวศัตรูนะฮะ เมื่อศัตรูของเราเนี่ยโจมตีนะฮะ ทุกครั้งที่ทำการโจมตีเนี่ยจะโดนความเสียหาย สี่สิบห้า damage ฮะ แล้วก็สถานะนี้จะอยู่ได้เป็นเวลานานถึง สิบห้า วินาทีนะฮะ แล้วสามารถเพิ่มระยะเวลาการติดได้ตามค่าชานั่นเอง และอีกอันหนึ่งฮะ แต้มมันเหลือครับ ก็เลยอัพเผื่อไว้ นั่นก็คือ Amplify Damage นั่นเอง เมื่อค้างคาวโจมตีปกติหรือชาร์จใส่เนี่ย จะทำให้ศัตรูตัวนั้นอะติดสถานะที่โดนความเสียหายทุกอย่างแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิฮะ มาอธิบาย skill ของค้างคาวสาย B กันบ้างนะฮะ อันดับแรกฮะ Mirage Orb ฮะ เราจะอัพมาสองครั้งเพื่อเป็นทางผ่านนั่นเอง ต่อมานะฮะ skill แยกร่างของค้างคาวฮะ เมื่ออัพเต็มนะฮะ จะและจะแยกร่างของค้างคาวมาอีกสองร่างนั่นเอง ทำความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ร่างแยกของค้างคาวเนี่ยจะรับความเสียหายแรงกว่าร่างหลัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ต่อมานะฮะ Blind เป็นสกิลที่ไล่สถานะคำสาปให้ศัตรูตาบอดนะฮะ ที่จะมอบโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีใส่เราพลาดนั่นเอง สถานะนี้จะอยู่ได้นาน สิบห้า สิบห้า วินาทีนะฮะ สามารถอยู่ได้นานขึ้นตามค่าชาครับ ต่อมานะฮะ Confusion ฮะ เป็นสถานะที่ทำให้ศัตรูเนี่ยสับสนนะฮะ เมื่อใช้สกิลเนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถูกยกเลิกสกิลไปนั่นเอง โดยสกิลนี้ก็จะอยู่ได้นานถึง สิบห้า วิเหมือนกันฮะ แล้วก็จะนานขึ้นตามค่าชานั่นเอง หลักๆแล้ว สอง สกิลนี้เป็นสกิลป่วนซะมากกว่าฮะ ทำให้ทีมของเราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนั่นเอง Hash Transfer นะฮะ เป็นการส่งค่า Hash ส่วนหนึ่งของค้างคาวเนี่ยไปให้เป้าหมายนะฮะ โดยเราจะสามารถโยนไปให้ทั้งศัตรูและเพื่อนร่วมทีมของเราได้นะฮะ ถามว่าทำไมถึงต้องโยนค่า Hash ไปให้เพื่อนร่วมทีมนะฮะ อย่างเช่นถ้าเกิดทีมเรามีตัวแท้งอย่างเงี้ยเป็นวานเป็น ไบวอลเนี่ยเราสามารถโยนค่า Hash ไปให้เขาเพื่อให้มอนไปลุมตีเราจะได้เล่นง่ายขึ้นนั่นเอง ต่อมานะฮะ สกิลสวิตช์ฮะ สวิตช์เป็นการสุ่มสลับกับร่างแยกของค้างคาวอีกสองตัวนั่นเองฮะ เอาไว้จุกนั่นเอง แต่เทคนิคการใช้ก็คือเมื่อเราสวิตช์ไปแล้วเราอย่าเพิ่งเดินนะฮะ ให้เราไล่คำสาปหรือใส่สกิลใส่ศัตรูก่อน เพราะว่าตอนเราสวิตช์ไปเนี่ยสัตว์เลี้ยงเราอะที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มันจะอยู่ที่ตรงที่เดิมก่อน แต่ถ้าเราขยับแล้วสัตว์เลี้ยงจะเดินตามมาทำให้ศัตรูระบุเป้าหมายของเราได้นั่นเองฮะ ต่อมานะฮะ swap ฮะ เป็นการสลับที่กับเป้าหมายนะฮะ เป้าหมายในที่นี้คือทั้งศัตรูเราแล้วก็ร่างแยกและสิ่งก่อสร้างที่มีเลือดทุกอย่างนั่นเอง สามารถสลับกับค้างคาวได้หมดเลย ต่อไปนะฮะ Mana Diesel นะฮะ ดิ เออผมอ่านผิดนะโทษทีครับ Dream Diesel นะฮะ เป็นการไล่เวทแห่งความฝันนะฮะ เพื่อลด เอช พี ของเป้าหมายลง ทำความเสียหาย ห้าสิบ damage สาม ฮิตนะฮะ ลด เอช พี ของเป้าหมายลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วก็สกิลต่อไปนะฮะ Phantom Phantom Blast ฮะ เป็นการไล่เวทที่จะลด เอ็ม พี ของ คู่ต่อสู้ลงนะฮะ แล้วก็จะช่วยทำความเสียหาย สาม ฮิต ห้าสิบ damage นะฮะ สองสกิลนี้จะแรงขึ้นตามค่า tel นะครับ ต่อมาฮะ Charm นะฮะ เป็นสกิลที่ทำให้เป้าหมายเข้ามาอยู่ฝั่งเดียวกับเราชั่วขณะหนึ่งนั่นเอง มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดนะฮะ เมื่อติดแล้วเนี่ยศัตรูจะมาอยู่ฝั่งเดียวกับเราเป็นเวลา สิบสอง วิ แต่ว่าตอนเราจะใช้สกิลนี้เราต้องดูให้ดีๆนะฮะว่าเพื่อนเรากำลัง ใส่สกิลใส่เป้าหมายที่เราจะ charm หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเรา charm มาแล้วเนี่ย ถึงเพื่อนเราสาดสกิลชุดใหญ่ไป damage ก็จะไม่เข้านั่นเอง ต่อมานะฮะ Mind Control นะฮะเป็น skill ที่ทำให้ค้างคาวเนี่ยสามารถควบคุมเป้าหมายที่มีเลเวลต่ำกว่า ห้าสิบ ได้ชั่วขณะหนึ่งนั่นเอง ถามว่าเอาไว้ใช้ทำอะไร มันก็จะเอาไว้ใช้ combo กับอันนี้นั่นเอง Corruption ฮะ โดยการเราไล่เนี่ย Corruption เข้าไปก่อนใช่ไหมฮะ เมื่อศัตรูตีเนี่ยจะลดเลือด หกสิบห้า damage แล้วเราก็จะทำการ Mind Control เขาแล้วก็กดตีรัวๆนั่นเองเพื่อเป็นการลดเลือด ต่อมานะฮะ Dreamverse ฮะ เป็นการทำให้ร่างแยกของค้างคาวเนี่ยรับความเสียหายลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือร่างแยกอ่ะจะมีความหนาเท่ากับร่างจริงแล้วทีนี้จะทำให้ศัตรูเนี่ยแยกเราได้ยากขึ้นนั่นเอง และทำให้ท่าชาร์จของค้างคาวก็คือท่านี้ที่ผมบอกว่าที่ผมบอกตอนต้นคลิปอะฮะว่าท่าชาร์จของค้างคาวเนี่ยจะเป็นท่าหลักหนึ่งในการทำ damage ของค้างคาวสาย B นั่นก็คือใช้คู่กับอันนี้นั่นเอง เมื่อกดชาร์จผ่านไปทุกๆห้าวินาทีฮะจะเกิดการระเบิดขึ้นทำความเสียหาย ยี่สิบแปด damage บวกกับอีก สี่ เค โอ ยี่สิบแปด damage นี้สามารถแรงขึ้นตามค่า tel ได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะแรงขึ้นตามค่า tel ผมไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อมาฮะ Mimic ฮะ เป็น skill ที่ค้างคาวเนี่ยจะแปลงร่างเป็นเป้าหมายที่เลเวลต่ำกว่า ห้าสิบ นั่นเอง โดยค้างคาวเนี่ยจะมีพลังเท่ากับตัวที่เราก๊อปมาเลย แล้วก็จะมี buff ที่เป็น passive ติดตัวนั่นเอง อย่างเช่นถ้าถ้าเกิดค้างคาวก๊อปไบสันที่เปิด Over Swing ที่เลเวลต่ำกว่า ห้าสิบ อย่างเงี้ย เราก็สามารถมีเขา เราก็จะเป็นเราก็จะเป็นใบที่มีสถานะ Over Swing สามารถกดชาร์จใช้ Over Swing ได้นั่นเอง All Mimic นะฮะ เป็น skill ที่ทำให้ร่างแยกของค้างคาวเนี่ยทำการแปลงร่างเป็นเป้าหมายที่เรา Copy ด้วยนั่นเอง แล้วร่างแยกทั้งหมดก็จะติด Passive Skill เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือถ้าเราก๊อปใบ ถ้าเกิดเราไป pvp ในด่านอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ pvp อะพูดผิดผมขอโทษนะฮะ เป็นการไปเวลในด่านอย่างเงี้ย ด่านหลังๆ พวกหุ่นยนต์พวกเนี้ยเราสามารถก๊อปหุ่นยนต์ได้หมดเลย เพราะหุ่นยนต์เนี่ยเลเวลส่วนใหญ่จะไม่ถึง ห้าสิบ อยู่แล้ว เราสามารถก๊อปหุ่นยนต์เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็จะมีท่าโจมตีและท่าชาร์จของเขานั่นเอง อย่างเช่นไฟบอท ถ้าเราก๊อปไฟบอทเนี่ย เราก็จะมีท่าชาร์จที่ปาดไฟรอบๆ เหมือนของตัวไฟบอทนั่นเอง แต่ของเราจะมาสามตัวเพราะว่ามีร่างแยกด้วยนั่นเองฮะ ก็ค้างคาวสายนี้ก็จะไม่ค่อยเก่งในการ pvp เท่าไหร่นะฮะ แต่การลงเวลลงบอสพวกนี้จะมีประโยชน์มากฮะ ต่อมาจะแนะนำถึงสาย C นะฮะ สาย C ที่ให้อัพอันแรกเลยนะฮะ ก็คือลดการเสีย เอส พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สงสัยใช่ไหมฮะทำไมถึงต้องใช้ เพราะว่า skill ของค้างคาวเนี่ยหลังๆเนี่ยจะมี skill ที่เอ่อใช้ เอส พี ที่ค่อนข้างจะเยอะ ซึ่ง นี่ฮะ อย่าง skill เนี้ยใช้ สิบ สิบ ซึ่งถ้าเกิดค้างคาวเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้ค่อยได้อัพ ถึงมีค่า tel เยอะอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าเมื่อเจอสาย C เข้าไปเนี่ย สาย C ของค้างคาวหลังๆเนี่ยจะเป็นสาย C ที่กิน เอส พี ที่ค่อนข้างจะเยอะฮะ เลยจำเป็นที่จะต้องอัพรถเพื่อที่เราจะได้ full combo ใส่เขาได้นั่นเอง อย่างเช่นนี่ฮะสาย C ของพวก Dreamverse เนี่ย ดูฮะ ห้าสิบ เอส พี เลยนะฮะเนี่ย ส่วนอันนี้ก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นี่ไม่มีปัญหา มีปัญหาตรง ห้าสิบเนี่ยฮะ ที่อัพมาเพราะ skill นี้ skill เดียวเลยฮะ เราจะได้ใส่ สาม skill นี้ได้อย่างสบายใจฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะ เป็นสาย C ของท่าชาร์จนั่นเอง ทำให้ท่าชาร์จของค้างคาวเราเนี่ยยืดระยะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และเพิ่ม damage ขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ จากค่า แอค ฮะ ต่อมานะฮะที่ผมบอกว่าให้อัพ Shadow Gate มาเต็มก็เพื่อจะเอาสาย C ของเขาที่ทำให้ Shadow Gate เนี่ยลดเวลา cooldown ลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็จะทำให้ปกติเนี่ยท่า Shadow Gate เนี่ยจะเป็นท่าที่ cooldown ไวอยู่แล้ว ยิ่งลดไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรากดได้รัวๆเลยฮะ cooldown แบบ สิบ กว่าวิแค่นั้นเองฮะนิดเดียว แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะมาอัพสาย C ที่ช่วยลด cooldown อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฮะ ก็จะทำให้ cooldown ของ skill เราเนี่ยเร็วลงไปอีก Shadow Gate ก็จะเร็วขึ้นไปอีกนั่นเองฮะ ต่อมานะฮะเป็นสาย C ของท่า Blind กับท่า Corruption นั่นเองนะฮะ โดย skill นี้เป็น skill passive นะฮะ ก็คือเมื่อเราไล่สอง skill นี้ใส่เป้าหมายแล้วเนี่ย ถ้าเป้าหมายที่ติดสองสถานะนี้เดินเข้ามาใกล้ค้างคาวของเราเนี่ย ก็จะทำให้โดนความเสียหายเพิ่มเติมเข้าไปในระยะ สิบสาม เมตรนั่นเอง โดยถ้าเป็นค้างคาวสายก๊อปแบบก๊อปแท้เลยเนี่ยจำเป็นต้องอัพครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วค้างคาวเนี่ยจะไปก๊อปตัวที่ถึกๆหนาๆแล้วเป็นตัวตีใกล้ซะส่วนใหญ่ เพื่อไปทำหน้าที่แทงและทำ เค โอ ในแนวหน้านั่นเอง การที่เราไล่พวกนี้ใส่ศัตรูไว้แล้วให้ศัตรูมาโดนเผาเลือดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในการทำ damage ของค้างคาวสายนี้เหมือนกันฮะ ต่อไปนะครับเป็นสาย C ของ Mass Cat นั่นเองก็จะทำให้ Mass Cat เนี่ยมีผลต่อสาย C นะฮะแล้วทำให้การไล่ skill ปกติของค้างคาวเนี่ยมีโอกาสติด Mass Cat สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ต่อมานะฮะ Parallel ฮะเป็น skill ที่ทำความเสียหายกับเป้าหมายนะฮะตามจำนวนเพื่อนที่อยู่รอบตัวเป้าหมายนั่นเอง ก็คือสมมุติถ้าเราเห็น monster แบบว่ายืนกันเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยฮะ เยอะๆออกันมาเป็นแผงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมี เอส พี พอเนี่ยให้แนะนำว่าให้กดท่า Mass Cat เนี่ย Mass Cat หนึ่งหรือสองก็ได้ฮะ แล้วกดเข้าไปเนี่ยเขาจะโดนความเสียหายหมู่หลายตัวหกฮิตนั่นเอง จะโดนความเสียหายทั้งหมดหกตัวตรงนั้นเลย ต่อมานะฮะ สาย C ของ Status Plus ก็คือ Super Status Plus นั่นเอง บวกทุกค่าสถานะให้กับค้างคาวอีก สิบ หน่วยนั่นเอง เพราะว่าค้างคาวสายนี้จะต้องอัพ status ที่ค่อนข้างจะหลากหลายนั่นเอง เพราะนั้น Status Plus กับ Super Status Plus เป็นสิ่งจำเป็นฮะที่เราจำเป็นจะต้องอัพมา ส่วนอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยของค้างคาวสายนี้เป็นอีกหนึ่งที่หนึ่ง skill ที่ทำให้ค้างคาวสายเนี้ยพอที่จะลง pvp และเก่งใน อารีนาหมู่ได้นั่นก็คือสาย C ของท่า Dream Dazzle กับ Dream Burst นั่นเอง skill เนี้ยจะเป็นการร่ายเวทเพื่อโจมตีเป้าหมายอีกหนึ่งครั้งนั่นเอง โดยความเสียหายเนี่ยผมจำไม่ได้ผมจำได้ว่ามันแรงกว่าสอง skill นี้อยู่นิดหน่อยนะฮะ แต่จะเป็น skill ในลักษณะเดียวกัน แต่ skill เนี้ยจะลดทั้ง เอ็ม พี และ เอส พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนั่นเอง แล้วก็เมื่ออัพสาย C เนี่ยจะทำให้สอง skill เนี้ยเพิ่มระดับขึ้นอีกนั่นเองฮะ ก็จะทำให้แรงขึ้นและลด เอส พี และ เอ็ม พี ได้มากขึ้นฮะ ส่วนแนวทางในการอัพ skill นะฮะ ผมแนะนำเป็นสองช่วงนะฮะ ช่วงแรกฮะ ต้นเกม ค้างคาวสายเนี้ยเราจะเน้นอัพเป็นชาฮะ ทำไมเราถึงอัพชานะฮะ เพื่อให้เราแปลงร่างได้นานขึ้นนั่นเอง ถ้าเราก๊อปตัวหนาๆมาแล้วแปลงร่างได้นานขึ้นบวกกับ skill ออมิมิกแล้วเนี่ย เราจะมีตัวแท้งในทีมอย่างเยอะมากทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนั่นเองฮะสำหรับต้นเกม เราก็จะลงเป็นชาอินเทลฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็จะแบ่งไปลงวิทย์บ้างให้เลือดแต่แตะพันหน่อยประมาณนี้ เราก็เฉียดเฉียดไปหลังจากเราลงชาตันแล้ว เรามีเราคิดว่า เอส พี แค่นี้เราพอใช้ เอ็ม พี เราพอใช้เราก็เจียดไปลงพวกวิทย์ได้นั่นเอง กับอีกสายหนึ่งที่ผมจะแนะนำในการอัพ status ก็คือสายหลังเกมนั่นเอง โดยหลังเกมเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้เราไม่ค่อยได้ใช้ชาแล้วนั่นเอง เราก็จะไปอัพที่ค่า tel เป็นหลักเป็น tel ตัน แล้วก็ชากับ เอ็ม พี เนี่ยลองลงมาแล้วก็จะแบ่งเมื่อเราอัพจนค่า status เนี่ยพอใจเราในระดับหนึ่งแล้วมีเศษเหลือเราก็ไปลงค่าวิทนั่นเอง แนะนำว่าให้ปัดลงวิทให้เกินแบบพันสองพันสามอย่างเงี้ยฮะเพื่อให้เราไม่โดน combo เดียวตายนั่นเอง ก็ถ้าผมอธิบาย skill ผิดพลาดยังไงหรืองงตรงไหนก็สามารถทักท้วงหรือสอบถามมาได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย